ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยร่วมสนับสนุนโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตรา3ห่วง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สยามนิชชินเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกของคนทั้งมวล สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย แห่กลับมาชมบรรยากาศสุดมันกับดนตรีไทยร่วมสมัยวงป๋อมบอยไทยครับ แหมในคืนวันที่มีคุณค่าและความหมายในงานจิตอาสาปาร์ตี้ไฮไลท์ของงานอีกช่วงหนึ่งคือการมอบใบประกาศเกียรติคุณคนสู้น้ำ ที่จะเป็นแบบอย่างของการต่อสู้ด้วยความอดทนเสียสละไม่ย่อท้อต่อความทุกข์ยากลำบากต่างๆนานาท่ามกลางมหาวิกฤตอุทกภัยที่ผ่านมา ท่านแรกคือคุณฉัตรชัยพรหมเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับซึ่งได้รับมอบใบประกาศจากท่านผู้ว่าจังหวัดที่ถูกน้ำท่วมด้วยเหมือนกันแหมโอ้เดียวกันนะนี่ขึ้นมาเจอกันบนเวทีนั่นก็คือท่านผู้ว่ากทมสุขุมพันธ์บริพัตรนี่ฮะสองผู้ว่าคนสู้น้ำก็มาเจอกันบนเวทีแห่งกำลังใจนี่แหละครับ
คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่ง ยง คือลูกหลานตั้งมั่นเจตจำนงสืบทอดเจตนา
ต่อมาคือคนสู้น้ำจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับซึ่งสามารถสร้างพลังร่วมแรงร่วมใจทำให้ปากเกร็ดรอดพ้นจากภัยน้ำท่วมใหญ่ได้อย่างน่าชื่นใจเป็นตัวอย่างของคนสู้น้ำคุณวิชัยบรรดาศักดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครปากเกร็ดครับ
เหนื่อยกายจะยิ่งฝ่าเหนื่อยใจ จะยิ่งฝืนปกป้องพื้น
ส่วนท่านนี้หญิงเหล็กแห่งสวนอุตสาหกรรมบางกะดีจังหวัดปทุมธานีคุณกอบการวัฒนวรางกูลประธานสวนอุตสาหกรรมครับแม้ว่าที่สุดจะเอาไม่อยู่น้ำท่วมมิดบางกะดีแต่ด้วยใจสู้ไม่ท้อถอยยืนหยัดกัดฟันสู้กอบกู้สวนอุตสาหกรรมยันบัดนี้จึงเป็นอีกหนึ่งในมหากาพย์คนสู้น้ำของเราครับ
เหนื่อยใจ จะยิ่งฝืนปกป้องพื้นดิน
ปิดท้ายกันที่คนสู้น้ำย่านพุทธมณฑลสาย 5 จังหวัดนครปฐมครับ ศิลปินแห่งชาติแม่ผ่องศรีวรนุชผู้ต่อสู้และอยู่กับน้ำท่วมสูงที่บ้านยาวนานกว่า 1 เดือน ด้วยหยาดเหงื่อและหยดน้ำตาร่วมฟันฝ่ามหาอุทกภัยด้วยใจเกินร้อยครับ
ก็ใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2555 เนี่ยนะคะ ก็ ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่ทุกท่านเคารพนับถือเนี่ยได้ดลบันดาลประทานพรให้ ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่เป็นปีทองเลยนะคะ เรียกว่าเราก็เจอปัญหาต่างๆเนี่ยในปีที่ผ่านมาอย่างหนักหนาสาหัสสากรรจ์ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาอุทกภัย ปีหน้าก็ขอให้เราแคล้วคลาดจากภัยพิบัติต่างๆ ขอให้ทุกครอบครัวมีแต่ความสุขความสมหวังแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ในโอกาสปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ 2555 ดิฉันขออนุญาตที่จะอำนวยอวยพรให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกๆประการนะคะ
เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพรนะคะ แต่เป็นคนเชื่อเรื่องว่าเราอยากจะให้เกิดอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของเราเองนะคะ ก็เลยอาจจะฝากไว้ว่า เราอยากให้เกิดสิ่งดีให้กับตัวเราให้กับครอบครัวเราให้กับบริษัทเราหรือให้กับประเทศไทยของเราเนี่ยก็ขอให้พวกเราเนี่ยลงมือนะคะ ทำด้วยตัวของเราเอง มีความเชื่อว่าเราสามารถสร้างให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นได้นำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตให้กับทุกๆคนแล้วก็ให้กับตัวเองค่ะ